สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดชายกูล ใบนี้อาจารย์สรุป 2 ตัวบนมาให้นะครับ สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่านได้ 879 กับ 123 จับมัดรวมแล้วได้ทั้งหมด 9 ชุดด้วยกันครับ ก็จะมี 81 82 83 71 72 73 แล้วก็ 91 92 93 ดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้เด่นมา 3 ชุดนะครับ ก็จะมี 81 71 แล้วก็ 91 ทุกท่าน ลงวันที่ตรงนี้นะครับ 16 กค 66 ตามนี้ครับสรุป 2 ตัวบนของแอดชายกูล ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดคม อาจารย์ให้ชุดเน้นๆ3ตัวแล้วก็ 2 ตัวมาครับ 3 ตัวก็จะอยู่ในส่วนด้านบนตรงนี้ ให้มาทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์ครับ เป็นข้อมูลบนล่างนะครับ อาจารย์ให้มา 9 ชุด เน้นมา 4 เน้นมา 5 ทุกท่านขออภัย เน้นมาที่ 8 3 7 5 8 5 9 5 แล้วก็ 03 ลงวันที่ด้านล่างนะครับ 16/7 แนวทางของอาจารย์คม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดชุ่มกอกิติ ใบนี้เป็นข้อมูลสรุปล่าง ก่อนหน้านั้นผมลงให้จะเป็นข้อมูลสรุปบนของอาจารย์นะครับ ใครตามแนวทางของอาจารย์มารับข้อมูลสรุปล่างของอาจารย์ไปด้วย ตามนี้ทุกท่านชุดเด่นของอาจารย์ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ให้มาทั้งหมด 6 ชุดครับ มี 60 06 46 64 แล้วก็ 6556 อาจารย์ให้เด่นสุดไปที่ 6006 ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดกันของอาจารย์นะครับ ชุดกันของอาจารย์ให้มา 5 ชุดด้วยกัน 1 8 2 8 6 9 7 9 7 6 เด่นไปที่ 18 นะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางสรุปล่างของอาจารย์ ชอบก็แคปหน้าจอเอาครับ ไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอชรดาครับ อาจารย์ให้แนวทางชุดวัดดวงมาทุกท่าน ก็จะมีทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวครับ2ตัวของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน3ตัวอยู่ด้านล่างให้มา3ชุดนะครับสำหรับ3ตัว ก็จะมี519 719 019 ตรงบวกโต๊ดตามนี้ครับ ชุดวัดดวงของแอชรดา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมาลีนะครับใบนี้โครงสร้าง3ตัวบน อาจารย์ก็จะมีเลขเด่นมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เด่น3กับ9คู่โต๊ดของอาจารย์ จับ3ตัวก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์โครงสร้าง3ตัวบน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดกฤษธนกฤษครับใครถามหาข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์มาแล้วนะครับ จัดไปทุกท่าน ตามนี้ครับในส่วนข้อมูลด้านบน ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดรองของอาจารย์นะครับ ตามนี้ทุกท่านชุดรอง 16 กรกฎาคม 2566 ชุดนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น 950 นะครับทุกท่าน จัดไปครับแนวทางของแอดกริดชุด3ตัวบนตรงโต๊ด ต่อมาครับแนวทางของหนุ่มตาคลี 16 กรกฎาคม 2566 อยู่ด้านบนคือวันที่ อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่เลข1นะครับชุดฟันธงของอาจารย์ก็คือ 159 ตีตั๋วไปกลับ 6 ประตูทุกท่าน ชุดเบิ้ลของอาจารย์ตรงนี้ชุดรองก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ชุดรองมี 615 741 821 งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่าน แนวทางของหนุ่มตาคลี ถัดมาจะเป็นแนวทางสรุปบนล่าง ของแอดสมม่อนชิโร่นะครับ 16 กค 66 อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่1กับ6ทุกท่าน 1กับ6เลขวินเลขพวงของอาจารย์ก็จะมี 1 6 2 3 8 ครับ2ตัวบนมี 1 6 1 8 2 6 ชุด3ตัวชุดเน้นของอาจารย์ก็มี 816 316 คือชุดรองนะครับชุดกันของอาจารย์มี318 กับ 326 ขยับลงมาด้านล่างครับอาจารย์ให้แนวทางวิ่งล่างมาที่0กับ5ชุดเน้น 02 ชุดรอง 04 ชุดกัน 54 ตามนี้ครับแนวทางของแอดสมมอนชิโร่งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนอบนเลขเด่น4ตัวของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข5เข้าตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์เข้าติดต่อกันมาแล้ว3งวด งวดใหม่คือใบนี้ครับ 16/7 2566 สูตรของอาจารย์ได้9012ทุกท่าน 9012 แนวทาง10หน่วยบนของอาจารย์ครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกรมนะครับใบนี้เป็นข้อมูลใบสรุปของอาจารย์พื้นหลังสีเขียวงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์นั้นมี50นะครับทุกท่านเข้าตัวกลับเนาะไปบนครับหวยออก605 16งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16/7 เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่านข้อมูลของอาจารย์ติดดาวมาด้วยนะครับ ชุด3ตัวให้มาทั้งหมด4ชุดครับ ชุดที่ติดดาวมา3ดาวก็จะมี571 570นี่ติดมา2ดาวนะครับ อีก2ชุดอยู่ด้านล่างถัดลงมา ส่วนข้อมูลชุด2ตัวก็จะมี70 71 78 50 51 57ติด3ดาวมาที่71นะครับ2ดาวก็จะมี70กับ50ตามนี้ทุกท่านใบสรุปของแอดกรมพื้นหลังสีเขียว ต่อมาครับชุดโต๊ดคัดพิเศษของอาจารย์ณภัสแจ่มจรัสศรีงวดนี้ได้39ตัวทุกท่าน39ตัว16กรกฎาคม2566ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดอ๋อมฐานพัฒน์ครับ วันที่อยู่ด้านบนสุดทุกท่านแนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยนะครับชุด3ตัว มีอยู่4ชุดด้วยกันครับ มี5 3 9 5 3 8 8 5 3แล้วก็9 5 3 2ตัวก็จะมี3 8 8 3 9 3 3 9 5 3 3 5ด้านล่างสุดอาจารย์บอกว่าเน้นไปที่5 3 3 5ฟาดเน้นๆของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ฟาดไปเลยก็คือ8 5 3กับ9 5 3ทุกท่าน2ชุด อาจารย์ให้ฟาด ชุด3ตัวมาด้วยเนาะ ตามนี้ครับแนวทางข้อมูลของแอดอ๋อมฐานพัฒน์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองครับเป็นข้อมูลล่างชุดเต็มของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางซ้าย ตัวเน้นของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์ให้เน้นมา3ชุดทุกท่าน049497ครับ049497อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับเป็นข้อมูลชุดเต็มล่างงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับเข้าตัวกลับสู่ของอาจารย์นั้นได้61งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16/7 2566 ใครตามแนวทางของอาจารย์แคปหน้าจอเอานะครับไปดึงชุดเด่นกัน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูล2ตัวบนทุกท่าน2ตัวบนของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ05ตรงๆกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับใบฝั่งทางขวา จัดไปทุกท่านใบเต็ม แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์นะครับใบนี้จะเป็นข้อมูล3ตัวบนตรงโต๊ดอาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด9ชุดด้วยกัน ก็จะมีชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยทุกท่าน6ชุดนะครับให้มา9เด่นมา6ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี9งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มี16อยู่นะครับทุกท่าน เข้าตัวกันบนล่างครับ16ตรงๆเนาะ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ16กค2566ใบนี้ใบแท้แน่นอนครับ ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็ตามนั้นเลยทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่เลข2ชุดเด่นของอาจารย์ก็คือ2 9 4 9 4 2 9ชุดรองวิ่งล่างเลข8นะครับ ชุดเด่นก็จะมี81 83แล้วก็89การบนล่างของอาจารย์มี2 7 5 6 7 1 7 4 8 5แนวทางครบบนของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดครับได้8 9 1 2 4แนวทางของเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี9ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะครับ